ดูเลยถึงเวลาไปทำงานแกจะไป ไปทำให้ดูเวลาปะทะแกจะวิ่งนำหน้าแกไม่อยู่หลัง แกไม่ได้ง้อคนว่า จะไปหรือไม่ไป
อ่า
ท่านไม่สนเลยแต่ว่า เวลาไปทำงานทีไรนะรถไม่พอใส่ รถ
ประทานโทษคำว่าจะไปไม่ไปเนี่ยคือรู้ว่าไปเนี่ยต้องมีการยิงกัน
มีแน่นอนคือ
เราอาจจะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่
ถ้าในแง่คนธรรมดาชีวิตมนุษย์ธรรมดาไม่นับว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยก็รักตัวกลัวตายกันทุกคน
ใช่แต่ถึงเวลาไปทำงานจริงๆอ่ะรถไม่พอที่จะไต่คนไป
แปลว่าท่านได้ใจลูกน้องหมดทุกคน
ถูกต้องครับได้ใจถึงเวลาทำงานแกได้ใจ แกเคยสอนผมว่า ทำงานไปเถอะไม่ต้องสนใจถึงนายไม่เห็น ลูกน้องเพื่อนร่วมงานก็เห็น ถึงลูกน้องเพื่อนร่วมงานไม่เห็นฟ้าก็เห็น
อืม
สักวันฟ้าต้องเห็นแกเคยบอกผมแบบนี้ครับ
ครับถามผู้หมวดครับงานแบบนี้เอาเอาชีวิตคนทั่วไปผมกลัวเป็นใครก็กลัวผู้หมวดกลัวไหมครับ
ก็กลัว
ครับ
แต่นะ
คนที่ไปทำงานเหล่านี้ก็มีความกลัวอยู่เหมือนกัน
ทุกคนกลัวหมดแต่นายสมเพียรกลัวหรือไม่กลัวไม่รู้แต่แกนำ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
เคยมีไหมครับว่าเฮ้ยอันนี้เราอย่าไปเลยดีกว่ามันมันอันตรายมาก
ไม่เคยได้ยินจากปากแกนะไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยมีแต่ว่า ผมเป็นห่วงแกว่าครั้งหนึ่งอ่ะผมมีวางแผนว่าอีกชุดหนึ่งเข้าทางนี้อีกชุดหนึ่งเข้าทางนี้ซึ่งชุดที่จะไปเนี่ยมันลำบากมาก
อืม
ต้องเดินขึ้นเขาออกตั้งแต่ตีสอง ผมบอกนายไม่ต้องไปหลักทางชุดเนี้ยเดี๋ยวผมนำเองแกว่าเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่รู้พื้นที่เดี๋ยวมึงหลง
อืม
แกนำเองเลย
ทุกครั้ง
ครั้งนั้นแกก็นำไกลทุกครั้งแกนำทุกครั้งครับ
อืม สี่สิบปีของการปฏิบัติราชการของจ่าเพียรนะครับในช่วงแรกท่านก็ได้เล่าให้ให้เจ้าหน้าที่รายการของเราได้ทราบว่าก็เหมือนคนทั่วไปแหละครับเกิดมาไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแต่ท่านมีความรักในหน้าที่ท่านตั้งใจว่าจะทำงานให้บรรลุ ผลสำเร็จให้ได้ไปฟังเรื่องราวจากท่านตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการทำชีวิตตำรวจแบบนักสู้แบบนี้ครับ
ต้องสะสมบารมีใช้เวลาแปดปี
ค่ะ
โจรเต็มบ้านเต็มเมืองเราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เราเป็นผู้น้อย
ค่ะ
หนึ่งแล้วเอ๊ะไปตรงนี้ทุกครั้งไม่เคยได้ปะทะครั้งแรกถูกยิง
ค่ะ
ที่ขา ถูกยิงครั้งแรกโอ้โดนโจมตีอย่างหนัก
ค่ะ
นายเราเนี่ย เอ้ยไม่สู้เราก็คนดื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เชื่อไหม ไปดักยิงโจรไปสองคนกับเพื่อน ไปขุดหลุมนอนริมคลองอะไรกับเพื่อน
แล้วตกลงได้ยิงไหมวันนั้น
ไม่ได้ยิงไปหลายครั้งก็ไม่ได้ยิง
ค่ะ
แต่นายก็เริ่มเห็น
เห็นว่า
เห็นว่าเรา
เออเราสู้
เราเราเป็นคนสู้นี่นายก็เริ่มไว้ใจเราต้องต่อสู้กับคนรอบข้างอีกนะ
คนรอบข้างนี่คือที่เป็นอ๋อตำรวจ
คืออสอสชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นตำรวจใหม่ๆก็ อายุความขาดแล้วผู้ได้นะ
ค่ะ
เห็นไหม มีอสคนหนึ่ง ก็มาถามว่า ตำรวจเองกล้าฆ่าคนไหมถามใจฆ่าใคร
อืม
ใจยิงใครที่เขาชั่วไหมล่ะโอ้ชั่วนะเนี่ยเก็บเงินค่าคุ้มครองให้โจร
ค่ะ
ส่งของให้โจร ก็ถามนะเพื่อชั่วจริงไหมคนนี้
ค่ะ
มาชั่วจริงชั่วจริง อะไรชั่วผมจัดการเอง ไปเดี๋ยวนายผู้ไปส่งเอง ก็ไป โอเคนั่นแหละลงมาแล้วจากบ้านตุ้มตุ้มเรียบร้อย เออมันมันผิดกฎหมายแล้วเราก็รู้แต่ว่ามันต้องทำ
ค่ะ
ทำได้ทำแล้วสังคมยอมรับเป็นคนไม่มีชื่อ
ค่ะ
แต่เป็นคนทำ คนที่ถูกกล่าวหาที่สุดคือหัวหน้า หัวหน้าชุดมีคนนายดาบ
ค่ะ
พอมีคนตายตรงไหนก็จะบอกว่านายดาบคนนี้ยิงแต่คนตำรวจก็รู้แต่ว่าคนนอกชาวบ้านก็จะไม่รู้
ค่ะ
แต่คนทำเป็นคนนี้
ค่ะ
นั่นแหละสะสมมาเรื่อยมาเรื่อยนะ พอตอนหลังขึ้นมาเนี่ย มีอะไรขึ้นมา เขาก็มาที่นี้
ค่ะ
นั่นเป็นตั้งแต่ยุคแรกสิ่งหนึ่งที่ท่านเล่าแล้วผมรู้สึกว่าตรงกับที่สองท่านบอกก็คือว่าท่านต้องเริ่มทำงานกับอสก็คือชาวบ้าน
ครับ
ที่บอกว่า บ้านเมืองอยู่ไม่ได้แล้วต้องต้องลุกขึ้นมาช่วยกันปราบโจรก็อย่างผู้ใหญ่อย่างนี้
ครับผม
ใช่ไหมฮะตั้งแต่เป็นชาวบ้าน
ครับ
และก็ตำรวจใหม่ๆก็คืออย่างเช่นผู้หมวดเพิ่งจบมาก็ได้มาเจองานแบบนี้เลย
ครับผม
ก็แปลว่าทั้งสองท่านเนี่ยทุกวันนี้ที่ทำงานอยู่ได้ก็คือการสั่งสมคำสอนวิธีการสอนวิธีการทำงานแบบจ่าเพียร
ครับ
ให้อยู่ท่ามกลางศัตรูต่างๆได้เอาชีวิตรอดมาได้จนทุกวันนี้ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ผู้ใหญ่เคยบอกว่าจ่าเป็นคนที่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเป็นห่วงลูกน้อง
ครับผม
มากกว่าเป็นห่วงตัวเอง
ครับผม
ลองเล่าปฏิบัติการสักบางครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์แบบนี้ได้บ้าง
เวลาเขาทำงานทุกเขตเนี่ย แกก็เป็นห่วงลูกน้องมากๆเออ
ครับ
บางครั้งก็ผมแซงไปเดินหน้าก็ว่าเออ ผู้ใหญ่ไม่ต้องไปเดินหน้าดีให้ผู้กำกับเดินหน้าเองเพราะว่าเออทำไมครับผู้กำกับ เสียลูกน้องกับเสียผู้กำกับเองเสียผู้กำกับเองดีกว่าเพราะถ้าลูกน้องบาดเจ็บอะไรก็
อืม
ผู้กำกับนี่เสียชื่อ
อืม
แกเคยพูด ถ้าลูกน้อง
ถ้าลูกน้องเจ็บนี่กลายเป็นเราไม่ดีดูแลลูกน้องไม่ดี
นั่นแหละ ดูแลลูกน้องไม่ดี
ประธานโทษไอการไปทำงานแบบนี้เดินนำหน้านี่โอกาสโดนมากกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมฮะ
ครับแน่นอนครับ
อืม
เพราะถ้าเราเดินไปทำงานเนี่ย คนข้างหน้าน่ะเสียเปรียบ
ครับ
ต้องเสียเปรียบที่สุดเลย
ครับ
ถ้าจะเอกคนข้างหน้าเอาก่อนแหละ
ครับแล้วท่านเดินหน้าทุกครั้งแหละ
นี่ เดินหน้าทุกครั้ง
อืม
เพราะแกเป็นห่วงลูกน้องมากๆ
ครับผมอ่านข้อมูลบอกว่าท่านได้ชื่อว่าจ่าเพียรขาเหล็ก
ครับผม
เพราะโดนการบาดเจ็บแบบนี้จนก็ต้องต้องใส่เหล็กที่ขา
ใส่เหล็กใช่ถูกต้องครับ
ฮะก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ที่ท่านเล่านะครับ สี่สิบ ปีของการทำงาน สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปีนี้ ก็ปะทะมาประมาณ หกสิบเก้า ครั้ง แล้วก็ ทุกครั้งเป็นสิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องทำและท่านเวลาทำแล้วก็จะตั้งใจทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้
ใช่แก
ไม่ว่าจะ
แกหวัง
อันตรายลำบากอย่างไร
แกหวังผลสำลิดของงาน
ครับ
อย่างนายไปทำงานนี้ไม่สำเร็จแกก็ เป้านี้ไม่สำเร็จแกเฮ้ยไปอีกเป้าหนึ่ง
ครับ
ไม่สำเร็จไปอีกเป้าจนแบบมืดหรืออะไรแกแกก็จะกลับ
เราได้ยินมาว่าแกจะเสียใจมากถ้าเวลามีข่าวว่าเจ้าหน้าที่หรืออสหรือใครเนี่ยโดนโดนยิงโดนฆ่า
ครับ แกจะไม่รู้ว่าหน่วยอื่นคิดยังไงนะแต่สำหรับนายสมเพียรนะครับถ้าอสอะไรที่ตำรวจทหารที่ถูกยิงถูกฆ่าในพื้นที่
ครับ
แกจะแค้นมาก แกทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของแกนะ
ครับเป็นหน่วยอื่น
หน่วยอื่นแต่ว่าแกรับผิดชอบมันอันนี้รับผิดชอบในพื้นที่ใช่ถูกต้องแต่ว่าแกจะแค้นมากแกจะแบบจะเอาคืนให้ได้จะเอาคืนให้ได้ เหมือนที่ท่านหมวดตี้ถูกยิง
อ๋อครับที่เป็นข่าวใหญ่
ท่านครับถูกยิงประมาณอาทิตย์เดียวแกเอาปืนแกไปขายแล้วเอาเงินมา
เพื่อ
ไปให้สาย
อ๋อฮะ
แกไม่มีเงินไง
คือไม่มีงบด้านนี้แกก็เอาตัง
ไม่มีงบ เอาเอาปืนแกไปขาย
ตังตัวเองเนี่ย
ไปขายให้
ไปหาข่าว
ให้พรรคพวกกันนั่นแหละแล้วก็เอาเงินไปให้สายหาข่าว เป็นที่มาของยิงได้หกศพหลังจากที่หมวดตี้เสียชีวิตหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละ
นั่นคือส่วนหนึ่งของการทำงานซึ่งผมยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าโอ้โหชีวิตอยู่บน เขาเรียกอะไรคมหอกคมดาบจริงๆนะครับไปฟังจากปากคำของจ่าเพียรอีกครั้งครับกับเรื่องราวการเป็นตำรวจที่สมบูรณ์แบบครับ
มันเป็นตำรวจที่ที่สมบูรณ์นะ
ค่ะ ตำรวจที่สมบูรณ์ของคุณลุงคือยังไงคะ
เรา คือคือคือเราเป็นนักรบเราแต่งตัวชุดเขียวใช่ไหมชุดเขียวพาปืน มันมีความสุขเราไม่ต้องมีแผนไม่ต้องมียุทธการเรากำลังน้อยกว่าเรารบได้เราประเมินขีดความสามารถศัตรูต่ำกว่าเรา เราไม่เคยมองศัตรูว่าเก่งกว่าเรา เชื่อไหมตำรวจสามสิบคนนะนะ
ค่ะ
ไปตีค่ายโจรเก้าสิบคนนะ
ก็ตีมาแล้ว
ตีมาแล้วเนี่ย
เป็นตำรวจที่มีประวัติการปะทะถึง หกสิบหก ครั้งเอ๊ะถึงปี ห้าหนึ่ง นะคะ ยังไม่ถึงปีห้าสาม
ครับทั้งหมดนั้นตอนนั้นเจ็ดสิบกว่าครั้ง
ถ้ามาถึงตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าครั้งแล้ว
เจ็ดสิบกว่าครั้ง
ในชีวิตการเป็นตำรวจซึ่ง
ครับครับทุกครั้งต้องยิงด้วยมือตัวเองคือเป็นคนยิงคนแรกทุกครั้งเลยไม่ยอมให้ใครยิงก่อนช่วงปีประมาณหนึ่งเก้าถึงสองห้าสองหกช่วงนั้นเราฮอตมาก
ค่ะ คนฟัง
อืมฮอตมากฮอตมากๆเลยยิงเช้า
ทำไม
ก็เดี๋ยวถ้า
ยิงเย็นยิงเช้าเย็น
ถ้าคอปเตอร์บินมานี่แน่นอน
ไปทั่วไปยิงยาก็ไปยิงกงปีนังก็ไปนางตาไอ้รามันก็ไป รีสอร์ทศรีสาครไปหมด
คือถ้าใครถ้าใครขอขอกำลังมาเราไปช่วย
อืม ไปหมดไม่ต้องขอกำลังให้ใครมาบอกเราไปหมด ไปทั่ว
ความเก่งกาจในการปะทะการยิงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เราฝึกซ้อมหรือหรือเป็นยังไง
เป็นคนไม่เคยผ่านหลักสูตรอะไรมาเลย
แล้วแล้วเราเก่งได้ไงคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เก่งหรือว่าไม่เก่ง มันยังไงมันมันเป็นพรสวรรค์ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เก่งคิดว่าไม่เก่งคนที่เก่งคือคนที่ไม่เจ็บเลย เราอาจจะเป็นคนกล้าแต่เราไม่ได้เก่ง
ค่ะ
อ่า คือระหว่างคนเก่งคนกล้าต่างกันนะ
อืม ค่ะ
คนเก่งอยู่ตำรวจแห่งชาติเก่งด็อกเตอร์ปริญญาปริญญาเอก
ค่ะ ค่ะ
คนกล้าก็อยู่บ้านนอก
ค่ะ
นะ